ก็เห็น
ทีนี้สิ่งที่มันจะโต
คุยกันแล้วก็เลยไม่พูด
สิ่งที่มันจะโตแล้วก็ สิ่งที่มันจะโต แล้วก็เป็นอมตะได้มันก็มีเพียงแค่มหาลัยสงฆ์ อย่างมหาลัยสงฆ์มันก็เป็นของที่โตได้ แต่มหาลัยสงฆ์มันก็ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ของโลก มันก็คืออาคารเอาไว้ศึกษา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ แต่ถามว่ามันมหาลัยสงฆ์เนี่ยมันโตถึงอีก2 ถึง 5,000 ปีแม้มันโต แต่ว่ามันโตในรูปแบบของอาคารมันไม่ได้โตในรูปแบบของความยิ่งใหญ่ มันไม่ได้โตแบบฝรั่งมังค่าตรงมาทึ่งตรงมางงตรงมาอะไรต่างๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือในรูปแบบ ทีนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ฟังว่า ทำยังไงก็แล้วแต่ที่เราจะให้ หนึ่งพระโพธิสัตว์ ผู้มากในบารมีเนี่ย คือมาร่วมสร้างทานบารมีกับเรา หนึ่งใจสองที่สามเงิน ใจที่เงิน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย ใจที่กับเงินเนี่ย จะต้องมีเอาไว้เพื่อรองรับ เพราะว่าหนึ่งเงินอาจจะไม่ใช่แต่ที่ก็ต้องใช่ แต่ถ้าที่ไม่ใช่ท่านมาหาสร้างเอง แต่เราต้องเข้าใจนะว่า แล้วบุญบารมีที่เราจะสร้างไปนี่มันก็จะไม่มีมูลเหตุ ทำไมถึงว่ามันไม่มีมูลเหตุเนี่ย ก็เลยอธิบายไว้ว่าหลักของมหาจักรพรรดิมันจะเป็นหลักคนละส่วน หลักของมหาจักรพรรดิเนี่ย
หลวงพ่อครับ
วางไว้เลย
พอดีมีของเก่ามาถวายหลวงพ่อครับ เป็นของเก่าตั้งแต่สมัย คนที่ รักษาหลังผมเนี่ย บอกว่าได้มาจากปราสาท
โอ้ภาษา
ครับ ก็เลยหลวงปู่บอกว่าให้มาเก็บไว้ที่ สิงหนคร ครับ ก็เลยเป็นของเก่าก็เลยอยากจะมาสั่งบุญสร้างกุศลครับ
อ่ะไปไปขอปูเลย ไปทีนี้เวลาหลวงพ่อบอกปั๊บเนี่ยแล้วเราก็จะไปวางตัวบุคคล เพราะว่า ตัวบุคคลนี่มันก็จะมี100 ปี200 ปี300 ปี400 ปี500 ปี6 7 8 9 10 10ปั๊บก็หลายสิบ เขาเรียกว่า10 100 ปี 1,000 ปี 5,000 ปี เขาก็จะมีรุ่นของเขา รุ่นของเขาจากนั้นเป็นต้นมา เชื่อไหมว่าตั้งแต่หลวงพ่อมาสร้างวัดอะไรต่างๆเพิ่งมีทางนี้แหละที่ปรารถนาอยาก <laughs> จะนี่ พอปรารถนาอยากจะนี่ขึ้นมาปั๊บหลวงพ่อก็จะอธิบายฟังเอาไว้นี่ละไว้นี่ละ ที่พอฟังแล้วเข้าใจ แล้วเราอยากจะเดินต่อไหม หรือว่าจะสู้ต่อหรือว่าจะถอย สู้ต่อ <laughs> สู้ต่อ คือสู้ต่อนี่สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่มันก็จะมีเหตุผล แต่ที่นี่มันก็จะ ทีนี้ต่อจากนี้ไปเนี่ย เขาจะเริ่มกำจัด เขาจะเริ่มกำจัดบริวารออกไม่ให้มาเบียดเบียนทรัพย์สินเงินทอง คือทรัพย์สินเงินทองที่ทางนี้หาได้เนี่ย จะต้องลงเอาไว้บนพุทธศาสนา ก็อย่างกับที่วัดใหญ่ๆอ่ะที่สร้างกันนั่นน่ะ ถามว่าบางคนนี่ก็หมดเนื้อหมดตัวไปเลยนะหมดทรัพย์สินเงินทองไปเลยเทกันแบบ นั่นเลย เพราะว่ามันเหมือนกับคล้ายๆเขาสั่งมาในลักษณะอย่างนั้น แต่ว่าเขาในจำนวน 1,000 คนเขาจะขอสักคนหนึ่ง ในจำนวน70 ล้านคนนี่เขาอาจจะขอสัก 200-300 คน ขอเอาไว้เพื่อถวายความยิ่งใหญ่
ไม่ได้เอาซอง
มีเอาขันมาก็ได้เอา
เอา
ขันก็ได้อ่ะ
ไว้ในขัน
ขันก็ได้อ่ะ
พระอาจารย์นะเดี๋ยวผม ขอร่วมสร้างด้วย
ได้มาจากไหน
ผมมาจากบ้านโป่งราชบุรี เดี๋ยวต้องเดินทางแล้ว
ได้
โอเคครับ
เอาดีแหละดูใน YouTube เนี่ยตาม YouTube มาก็ดีแหละก็นี่ไงพวก YouTube เขานั่งเฝ้าอยู่นี่ไง พวกใน YouTube เขาก็นั่งเฝ้าเนี่ยวางเอาไว้ตรงนั้นแหละเอาใครจะถวายก็จัดการได้ ใครจะถวายก็จัดการได้ ได้อาสา โอเค เฮ้ย เดินหน้าต่อ <laughs> เพราะว่าบางคนเข้ามาเห็นสิ่งเหล่านี้เขาก็จะตั้งความปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิตั้งกันจริงๆจังๆเนี่ย แต่ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยเขาจะว่าสองประเภทว่าด้วยการถือครองกับว่าด้วยผู้อาศัย ถ้าว่าด้วยการถือครองจริงๆครองจริงๆคือต้องสร้าง แต่ว่าได้ผู้อาศัยนี่ก็จะเกิดมาหลังจากที่สร้างเสร็จปั๊บก็มาเก็บค่าตั๋ว <laughs> มาทำรีสอร์ทมาทำโรงแรม มาวิ่งรถสองแถวรับส่งพนักงานแบบเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วก็มาขายเบอร์ชัวร์ แล้วก็มาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดอันนี้ว่าด้วยผู้อาศัยแต่อาศัยอยู่ในดินแดนสมบัติมหาจักรพรรดิ แต่บุคคลเหล่านี้จะไม่ไปเกิดสวงสวรรค์นะสวงสวรรค์ชั้นสูงๆนี่จะไม่ไปเกิด เขาจะไม่ไปเกิด ฮะ เพราะว่า คือเขาจะไม่ไปไม่เขาไม่ได้ไปเกิดในที่สูงนะ เพราะว่าสมบัติมหาจักรพรรดินี่มันเป็นสมบัติที่เขาเรียกว่าเป็นสมบัติที่ กิน เขาเรียกว่าใครหาผลประโยชน์ไม่ได้ เช่นอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเอาอย่างนี้ถ้าจะยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ย ก็คือ อย่างสมมุติว่าไปอย่างตัวคนขึ้นเขาคิชฌกูฏอย่างเงี้ย คนขึ้นเขาคิชฌกูฏเนี่ยคนก็อยากจะไปกราบไหว้เขาคิชฌกูฏอย่างเงี้ย พอไปกราบไหว้ขึ้นเขาคิชฌกูฏขึ้นมาปั๊บ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้อย่างพวกรถสองแถวสมัยแต่ก่อนที่มาก่อนเขามีปัญหากันไอ้แย่งคิวกันนั่นอันนั้นแหละ นั่นแหละ ก็คือสิ่งเหล่านี้นี่มันเกินวาสนา โดยมากเขาจะไม่ค่อยให้ไปหากัน แต่หาได้ก็เอาวันละ300 400วันละ10 100ก็มีวันละ1,500ก็พอ เพราะว่าเหลือนั่นเขาจะให้เอาไว้เพื่อสร้างกุศลสร้างบุญบารมี เพราะว่าเงิน10 บาท20 บาท100 บาท200 บาทมันเป็นเงินคราบน้ำตาที่เขาหลั่งลงมาเนี่ยหลั่งลงมาเพื่อตั้งความปรารถนา ทีนี้วัดบางแห่งวัดจำนวนมากเนี่ย คือเห็นคราบน้ำตาของคนเห็นความปรารถนาที่มันรันทดออกมาเนี่ยบางคนก็ คือบางทีญาติโยมบางคนก็ไปกระโดดเข้าใส่ คือไปแสวงหาผลประโยชน์ เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่า ไปบริโภคคราบน้ำตา ที่เขาหลั่งออกมาซึ่งความยิ่งใหญ่ซึ่งอยากจะได้บุญทานบารมี เพราะเงินเหล่านี้มันเป็นเงินที่มันบอบช้ำ มันเป็นเงินที่บอบช้ำ พอมันเกินวิสัยขึ้นมาปั๊บมันจะเกิดพานขึ้นมาทันที บ้านช่องห้องหอก็แตกไม่แตกก็ทะเลาะกันตีกันตายกันไปข้างหนึ่ง จุดไฟเผาบ้านเผาช่องเผาวัดเผาวาทิ้งอันเดียวกัน เขาเรียกว่ามันเกิดภัยมันเกิดโทษ มันจะเกิดโทษเกิดอะไรขึ้นมาทันทีเพราะว่าสมบัติมหาจักรพรรดิคือสมบัติพระพุทธเจ้า แต่มันเป็นสมบัติที่เขาให้คนไปตั้งความปรารถนาเพื่อจะติดตาม เขาจะเรียกว่าเป็นสุดยอดของเป็นสุดยอด เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดยิ่งกว่าพระพุทธรูปอีก เพราะว่าทำไมเพราะว่าพระพุทธรูปนี่ก็คือท่านจะอยู่ในโบสถ์เล็กๆอยู่ในโบสถ์เล็กๆเนี่ยเราก็จะไปกราบไปไหว้นี่ก็ได้อยู่เนี่ยก็ได้อยู่ได้บุญบารมี แต่ทีนี้อย่างสมบัติมหาจักรพรรดิพอแต่คนไปเห็นปั๊บเนี่ย ก็จะเกิดการ ดิ้นรนขวนขวายว่าการมาของพระโพธิสัตว์แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย คือถ้าใครตามทันก็ทันตามไม่ทันก็ไม่ทันเพราะว่าหนึ่งบารมีมันบารมีท่านมาก พอมากขึ้นมาแล้วเนี่ยคนเนี่ยมันจะเบียดกันเพื่อต้องการอยากจะไปร่วมทานบารมีกับพระโพธิสัตว์ ท่านไม่ได้มานั่งคอยนอนคอยอย่างกับพระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์เสียที่ไหน คนก็จะต้องขวนขวายเพื่อไปให้ทันท่าน เพราะ 1,000 ปีท่านจะมา1ครั้ง 2,000 ปี 5,000 ปีท่านจะมา1ครั้ง พอแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปอยู่เมืองไหนเราก็ไม่มีใครรู้ พอไม่มีใครรู้ขึ้นมาเราจะต้องตามให้ทัน ทีนี้ตามให้ทันนี้เนี่ยการจะตามให้ทันพระโพธิสัตว์จริงๆเนี่ยคนที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง มีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือข้อที่หนึ่ง เรื่องทานบารมี คำว่าคำอธิษฐานก็ร่วมทานบารมีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เช่นอย่างกรณีที่ว่า อย่างคนที่จะไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างคนจะไปร่วมชาติกับพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย ทำไมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาทานบารมีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่า ในโลกของสวรรค์เนี่ยพอแต่เขารู้ว่าพระโพธิสัตว์จะอุบัติขึ้นมาเนี่ย ยังไงคน1 ล้านคนเนี่ยจะต้องไปหาพระโพธิสัตว์ แต่คนจำนวน1 ล้านคนเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมเสบียงไป เขาไม่ได้เตรียมเสบียงไปนะอย่างกบิณฑกาเศรษฐีเนี่ยคนจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้เตรียมเสบียงไปนะ แต่ทีนี้สวรรค์เนี่ยเขาจะเอาคนที่มีเสบียงเนี่ย และก็ใจสปอร์ตกับพระพุทธเจ้าเนี่ยไปวางเอาไว้ก่อน พอไปวางเอาไว้ก่อนขึ้นมาปั๊บอีกคราวนี้คนคนนี้จะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าอย่างกบิณฑกาเศรษฐี อย่างกนางวิสาขาเนี่ยอย่างกนางวิสาขาเนี่ย คือจะอยู่ใกล้อ่ะ แล้วกบิณฑกะเศรษฐีจะอยู่ใกล้ เพราะทำไมถึงว่าอยู่ใกล้เพราะต้องเขา คือบนสวรรค์เนี่ยเขาจะให้ บุคคลเหล่านี้เนี่ย คืออยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าและก็คอยรู้คือคอยรับความเนี่ยเขาเรียกว่ารับญาณสัพพัญญูว่า พรุ่งนี้500คนจะมาพรุ่งนี้ 1,000 คนจะมาพรุ่งนี้ 50,000 คนจะมาเขามาแล้วเขาไม่ได้เอาเสบียงมา เขาไม่ได้เอาเสบียงขึ้นมาปั๊บทีนี้บิณฑกะเศรษฐีก็นางวิสาขาก็ เป็นคนที่รองรับสิ่งเหล่านี้ พอรองรับสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแต่ว่าจะบรรลุหลังเขาหมด จะบรรลุเป็นพระอรหันต์หลังเขา ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ถ้าบรรลุแล้วใจมันเบื่อใจมันเหนื่อยใจมันหน่ายใจมันอิ่มมันเต็มไม่เอาละไม่อยากรับภาระไม่อยากเป็นภาระใครและกำรและอรหันต์รองรับปุถุชนไม่ค่อยได้ ทำกับข้าวให้ญาติโยมกินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ คือมันจะเกิดการต่อต้าน เขาก็เลยไม่ให้บรรลุ แต่เขาใช้บรรลุทีหลัง เหมือนกับพระอานนท์ไง <laughs> เหมือนกับพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์นี่ท่านเขาคือ พระพุทธเจ้าจะไม่ให้บรรลุก่อนถ้าบรรลุแล้วใจมันวาง แล้วก็พูดหนาลืมหลังพูดหลังลืมหนาจำไม่ได้หรอกพระอรหันต์นี่จำไม่ได้ จะหลงซ้ายหลงขวาเลย คือเขาเรียกว่าสวดบทนี่ไปลงบทหลังเอาสวดได้บทหลังไปลงบทหน้า มันหลงซ้ายหลงขวาแต่ให้พูดไปเรื่อยเฉยนี่พูดได้นะแต่จะมาจำไม่ได้ จำไม่ได้หรอกแต่จะพูดไปตามอุปนิสัยนี่ได้ แต่จะไปท่องจำเนี่ยจำไม่ได้หรอกหลงนาลืมหลังนี่คือลักษณะของบุคคลผู้ปล่อยวาง เขาก็เลยให้บรรลุทีหลังเขาหมดเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้เยอะๆพอก็เก็บข้อมูลไว้เยอะๆทีนี้พอถึงเวลาเราจะใช้งานก็ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไหลมาตามอุปกรรมตามบุญบารมี ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ เล็งสัพพัญญูเอาไว้ให้ อันนี้ก็ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ขึ้นมามันก็ต้องมาทำหน้าที่เนี่ยว่า แล้วเราจะมีทรัพย์ได้ยังไง มีให้มากที่สุดในวันที่พระโพธิสัตว์มาจริงๆ